เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับอยู่ใน Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon raja rerise นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีการหาภาษามังกรทองนะครับ แบบมีเติมเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เติมเยอะนะครับนี่นะเนี่ยวันละ100นะครับอันดับแรกเลยก็คือนี่เลือกภาษามังกร SR ถ้าเรา นี่มันจะมีให้อัน 2 อันเลยครับ ก็คือวันที่ 2 กับวันที่ 4 ก็เอาจริงๆก็แค่เติมเงินวันละ100แค่นี้ครับ ก็ได้วันที่ 2 วันที่ 4 แค่นี้ก็ได้ 2 ชิ้นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปวิธีการหามังกรก็คือ ตอนนี้มันมีกิจกรรมเห็นไหมครับ สุ่มทั้งหมดก็คือ 1 2 3 4 5 6 6 6 ชิ้นฟรีเลย แต่อันนี้มันสุ่มนะ อันนี้มันสุ่มนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเลือก สุ่มตรงนี้ให้ครบ 6 กล่องก่อน มันจะได้ออกตรงที่เราต้องการถูกไหมถ้าเกิดไปออกของที่เพื่อนๆต้องการเล่นเพื่อนๆก็ค่อยไปกดเลือกแค่นี้ครับจบแล้ว มันจะได้ไม่ทับกันด้วย นี่สรุปในส่วนการหาวิธีภาษามังกรทองนะครับ จะบอกว่าฟรีก็ไม่ได้นะต้องบอกว่ามีเติมบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ
何か必要なものがあれば遠慮せずに言ってくれ。いや、
ต่อไปเป็นส่วนกิจกรรมอันนี้คนถามมาพี่หมีครับผมอยากได้ชุด
村様だけは仲間。
costume ผมไม่รู้ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนกิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็คือแจกชุด costume ฟรีปลดล็อกนะครับ ก็คือทำเงื่อนไขอะไรบ้างหลักๆมันจะมี 3 อันที่เพื่อนๆไม่ผ่านแน่นอนนะครับ ก็จะมีในส่วนได้รับระดับ S ทางวงกตก็คือซ้ายกลางเห็นไหมครับนี่ทางวงกต S ก็แค่เราไปเล่นตรงนี้เองครับเนี่ยให้ได้เกรด
何か必要なものが。
S นี่จะเป็นระดับ 1 ระดับ 2 ก็ได้ครับให้ได้ระดับ S วิธีเล่นก็คือ ให้เดินมันจะให้เราประมาณ 40 ช่องใช่ไหมให้เพื่อนๆเข้าไปเดิน แต่ว่าอย่าให้มันรีบเข้าไปข้างบนสุดเร็วครับ ให้ไปเข้าของหมีจะเดินไปทางซ้ายไปทางขวา แล้วก็พยายามเก็บไฟฉายไฟฉายเนี่ยมันจะเพิ่มระยะการเดินหรอกครับ พยายามให้ได้ 1,000 แต้ม แค่นี้ก็ได้ระดับ S แล้วแบบง่ายๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ อยากเล่นให้ดูนะแต่ว่าน่าจะนานแน่เลยอ่ะ แต่จริงๆมันง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆจับทิกเก็บ หลอดไฟอ่ะมันจะมีไฟฉายอันนั้นจะบวกช่องครับอันนี้จบไปในส่วนซ้ายนะครับ ต่อไปในส่วนซ้ายล่างเห็นไหมเขาบอกว่าได้รับแต้มการฝึกเขตดาบ 400 นะครับ ก็คือกดเข้าไปเลยนี่เขตดาบก็ต้องรอบอสเกิดก่อนเข้าไปตีแต่มีไม่เคยมีเวลาว่างเข้าไปตีได้ทีเลย ไม่รู้จะได้ทันป่ะนะ ต่อไปในส่วนได้รับ ส่วนร่วมในวันแห่งอิสระภาพนะครับ เพื่อเรากดไปตรงนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้เพื่อนงงไม่ใช่นะ จริงๆแล้วมันคือตรงนี้ต่างหากครับ นี่วันอิสระวันอาทิตย์ครับ ก็คือตั้งแต่ตอนทุ่ม55เพื่อนๆวันอาทิตย์ก็อย่าลืมมาด้วยนะครับ ทุ่ม55ถึง สองทุ่มยี่สิบนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้วันนี้วันอังคาร <laughs> นานแน่นอนนะ นี่เข้าไปเล่นกิจกรรมทีนึงก็จบเรียบร้อยแล้วครับ
したいことはすればいい。
ใครที่เพิ่งก็จะชุด costume แล้วเผื่อใครกำลังติด
後悔だけはするな。
ต่อไปเป็นส่วนแผนการธาตุนะครับ แผนการธาตุอัพอย่างไรให้ได้พลังคูคู นี่ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะ มันต้องอัพทุกธาตุครับ ไม่ได้บอกว่าเน้นแต่ธาตุไฟอย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวมีให้ดูครับ นี่เพื่อนๆกดตรงขวาเลยทุกอย่างจะบอกครับ พลังธาตุสั่นเพาะโค้ดใหม่เติมไม่ได้ ไม่มี save ที่เล่นให้เลือก ไม่มี save ให้เล่นให้เลือกนี่ยังไงวะเนี่ยหมีไม่รู้เหมือนกันว่ะ นี่เห็นไหม เขาจะมีบอกครับตรงนี้เห็นไหมถ้า 50% ก็จะปลดล็อกตรงนี้มานะครับ อันนี้หมีแนะนำนะ จากที่หมีมองหมีว่าให้อัพแต่ละธาตุให้มันค้างกันครับ เพราะว่ามันจะได้ธาตุสั่นพ้องเห็นป่ะ ที่หมีไม่ปลด100เพราะว่าหมีไปอัพแต่ธาตุไฟไง เพราะว่าหมีลองมาดูแล้วความเร็วเติบโตป้องกัน คือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไฟเลยเว้ย ไม่มีไฟเผาเลย มันก็แค่บวกโจมตีบวกป้องกัน stat เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะอัพให้คุ้มที่สุดหมีขออนุญาตแนะนำเลยว่าอะไรครับ ให้อัพแต่ละธาตุให้เท่ากันดีกว่าครับ อย่างเช่นธาตุลม100ธาตุใจ100ธาตุไฟ100ธาตุดิน100ธาตุน้ำถ้าเกิดเพื่อนๆไปสุดสักทางนึงมันจะไม่ได้พลังธาตุสั่นพ้องมันจะไม่ได้ status ตรงนี้ก็แค่นี้ครับจบแล้ว อย่างของหมีใช่ป่ะหมีก็ปลดให้ครบครับ ปลดไปเอาเรื่อง ยังไม่100เลยต้องเอาให้100ได้ครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวหมีก็จะอัพให้100ทุกธาตุก่อนแค่นี้ครับก็จบแล้ว มันจะมีพลังธาตุรวมให้เราด้วยครับ ตอนนี้เป็น300แล้ว แต่ก็ยังถือว่าน้อยมากครับ อย่างน้อยตอนนี้ต้องทุกธาตุต้อง ขึ้นให้หมดครับ กดแม็กได้ไหมกดได้เอามาเข้าไป แนะนำว่าให้เอาธาตุนั้นน่ะ100ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปอัพธาตุอื่นนะครับ เอาให้มันทีละ100ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่จบไงใช่ปะล่ะ มันก็ไม่เสร็จสักทางประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ขอให้คนเล่นเกม
仲間？
Dragon Raja Rerise มีความสุขนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับเกมนี้นะครับ
俺は他人と一緒に行動するのが苦手だったが、
มีก็ยังทำไกด์เรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็
今はそれも悪くないように思えてきた。
บอกตรงเลยคือไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะมันทำไปหมดแล้วอะเผื่อใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกได้นะครับ ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคน ตอนนี้ด่านก็ตันแล้วเนี่ย ต้องรอยศอย่างเดียวไม่รู้ทำอะไรจริงๆแล้วเจอกันนะครับ